โอ้วันนี้คนมาให้อาหารปลากันเยอะเลยนะครับ นะครับ เนี่ยโอ้โหหัวอาหารปลาน่าจะเยอะเลยครับปลาก็ น่าจะอิ่มกันเยอะแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ให้ไปเลย นะครับมากินหรือเปล่าเนาะอิ่มหมดหรือยังเนาะปลา นะครับดูหัวอาหารปลาเต็มเลยครับปกติปลาจะมาเยอะนะครับ เนี่ยครับ จะมีพวกปลาสวายนะครับ เยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ นู่นปลาตัวใหญ่ๆนะครับโอ้ มาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่เนี่ยเห็นไหมครับขึ้นมากินแล้ว นะครับ น่าจะอิ่มแล้วครับปลา มาดูฝั่งนี้ดีกว่า เยอะเลยนะครับฝั่งนี้โอ้เนี่ย โอ้โห โอ้โหนี่ครับปลาเยอะมาก ครับให้หัวอาหารปลากัน ครับตัวใหญ่ๆนั่นเลย โอ้โหดูครับปลา โอ้โห เยอะ นะครับ โอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งเลยครับปลาดูครับ ครับปลา ตอนถ้ายังไม่อิ่มนี่จะเยอะมากกว่านี้เลยนะครับตอนนี้โอ้โหดูหัวอาหารปลาเต็มเลยครับ คนน่าจะให้อาหารเยอะนะครับนู่น นี่ก็จะเป็นบรรยากาศวัดนะครับชื่อว่าวัดใหม่นาบุญนะครับ ก็จะมีน้ำพุอยู่ตรงกลางนะครับนี่ครับปลา วันนี้มันหยุดคนคงมาให้อาหารกันเยอะเนาะ นะครับดูปลา โอ้ เต็มเลยเนี่ยครับดูตัวนี้โอ้โหหัวใหญ่มากเลย โอ้ดูครับ อันนี้น่าจะเป็นปลาสวายนะครับ ไปแล้ว นู่นคนเขามาเที่ยวกันเนาะ บรรยากาศนะครับ นี่ ครับ วันนี้ก็คนก็จะนิยมมานะครับมาทำบุญกันนะครับตอนนั้นก็กำลังสร้างใหม่เลยนะครับมีพญานาคด้วยนะครับพ่นตรงน้ำเนาะก็จะมีซุ้มศาลานะครับบรรยากาศ ในวันนี้ก็จะจัดงานบ่อยนะครับ อย่างงานปิดทองบ้างนะครับก็จะมีงาน ฝังลูกนิมิตนะครับเยอะแยะเลยนะครับ ดูปลาน่าจะอิ่มนะครับดูหัวอาหาร เต็มเลยนะครับอิ่มกันแล้วนะครับ ถ้าปกติจะขึ้นมาเต็มเลยนะครับ อาจจะตาลายนิดนึงเนาะ วันนี้ไม่ได้เอา ขาตั้งกล้องมา มีสองฝั่งด้วยกันเนาะ กินหมดแล้วครับปลา โอเคนะครับ